ครับเหรียญเสมานะ รุ่นนี้ วันนี้จะมีพิธี นะพุทธาเทวาภิเษกนะครับตอนนี้พิธีบวงสรวงได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เสมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนและฉลองอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหลวงปู่ บุตรดาปัญญาทโลนะครับ
สาธุสาธุสาธุ สรัชังสเสนังสพันธุงนริทังปริตานุภาโวสทาราคาตุ
สิงตัวใหญ่มากเลยครับอาจารย์ใช่ฮะ สวยไหมสวยนะ
ติ
สิงอยู่หน้าโบสถ์ฮะ
สมัน
มีอยู่สองนะสองตัวนะครับอยู่หน้าโบสถ์ฮะ
ตา จักวาเรสุ อัตระคทันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสุนัน ตุสักขโม คาทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันทริเควิมา เน เทเประเทจาคาเมตรุวนาคหเนเคหาวาทุมิเคเต ภุมมันตุธัมมาสวนกาโร
คุณ
อายัมพทันตาธัมมาสวน กา โร อายัมพระเทพเทวาเทวดาเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในชมาพจรสวรรค์กาเมอยู่ในอรูปภพคิริจันทริเข ในรูปภพอนันต์จังหวัดวงจรูเปเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ในอรูปภพคิริติครตเตเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ในห้วงมหันตภพสิงขอนเขตยุคุณทันและขนเขาจันทริเข
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณจำเนียนนะ
อัน อันแน่เนาอยู่ในอากาศวิมาเนเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ในวิมานมารัตน
คุณชัยมงคลนะ
มนเทียนที่เปเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ในเกาะเกียรติน้อยและใหญ่ละเถเทพเทวาเทวดาเจ้าอาศัยอยู่ในเรือนหลวงจักคาเมเทพเทวาเทวดาเจ้าทั้งปวงอยู่ที่บ้านเรือนและไร่นาตนุวนาคาเนเคหาวตุมหิเขเตเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ในหมู่ไม้ไผ่พฤกษาสารเคหาวตุมหิเขเตเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ที่บ้านเรือนและไร่นาพุ่มมาเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ในพื้นภูมิประเทศจยันตุเทวาข้าพระเจ้าขออัญเชิญจงมาสโมสรประชุมกันณวัดป่าใต้
คุณสิริพรนะครับ
พัฒนารามชราธราวิสเมเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ในน้ำและบนบกมีได้เสมอกันยักขพนาคาทั้งยักษาและคนทันนาคราชผู้เป็นใหญ่ติถันตาสันติเกยังสันติเกยังเทพเทวาเทวดาเจ้าอยู่ทุกเกาะแก่งแห่งตำบลมุนิวรัจนังสาทโวเมสุนันตุข้าพเจ้าขออัญเชิญพระฤาษีทุกแห่งหนอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิดลด้วยเดชเดชาสาทโวเมสุนันตุข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเทวาเทวดาเจ้าอันเลืองเดชซึ่งสิงสถิตอยู่ในอมรพิมานมากรัตนะเมืองฟ้าธรรมสวนกาโรอายัมพทันตาธรรมสวนกาโรอายัมพทันตาธรรมสวนกาโรอายัมขอเดชเดชะข้าพเจ้าได้เล่าเรียนวิชามาตั้งแต่สี่ขวบมาจนปัจจุบันนี้จงมาประสิทธิพระพรชัยคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระราหูสิบสองคุณพระเกศเก้า
คุณอักษร ก กรนะครับคุณ นายเฮชลินสวัสดีครับ หนูบัญชาสั่งจองช่องทางไหนครับ
คุณท้าวเวสสุวรรณอันเลืองเดชฤทธิไกรคุณพระนเรศ
นะเดี๋ยวรอบูชาเลยนะครับ
คุณพระนารายณ์คุณพระพิรุณอันโปรยปลาย
คุณวรสุโชติส
คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาฬ
สวัสดีครับคุณวรรณาสวัสดีครับ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมารตุเร
คุณเฉินสวัสดีครับ
คุณพระภูมิเจ้าที่และเจ้ากรุงพารีอันเป็นที่เคารพแก่ฝูงชนที่มาสร้างกุศลพระบารมีขอให้จำเริญสวัสดีคุณศีลบารมีคุณทานบารมีคุณสัจจะบารมีคุณวิริยะบารมีคุณขันติบารมีคุณอธิษฐานบารมีคุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณพระคาถาว่านยาและเลขยันประเกียรติพิสมรและมงคลคุณทั้ง
ตีธนบดี สาธุสาธุครับ
แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จบพระกันไตรปิฎกทั้งสามประการทั้งคุณครูภายนอกคุณครูภายในคุณบรสีตาวัวคุณบรสีตาไฟคุณบรสีอิศวรคุณบรสีกัสสปะคุณบรสีนารอดคุณบรสีนารายณ์คุณบรสีปรายโกฏคุณบรสีพุทธมงคลดาบพระเจ้าขออาราธนาขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายทุกๆพระองค์จงมาอำนวยอวยพระพรชัยให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ความขลังให้มีชัยมงคลเงินทองโชคลาภวาสนาบารมีจงมาประสิทธิพระพรชัยด้วยเถิดข้าพเจ้าขออัญเชิญจงมาประสิทธิวันทิตวาอาจาริยังคูปาทังอาคฉาหิสัพพะกัมมาประสิทธิเมประสิทธิเตสัพพะอันตรายังเวนาสันติสัพพะ
สวัสดีครับ คุณ
ประสิทธิพระวันตุเมพระวันตุเตนะโมนมัสการ ครูอาจารย์เชิญท่านมาสู่คุณครูทั้งหลายณบังอาวุธโมปิดโมป้องโมล้อมโมกันโมปิดให้มั่นโมบังอาวุธพุทธปิดพุทธป้องพุทธล้อมพุทธกันพุทธปิดให้มั่นพุทธบังอาวุธทาปิดทาป้องทาล้อมทากัน
นะคาถากันนะฮะ
ทาปิดให้มั่นทาบังอาวุธยะปิดยะป้องยะล้อมยะกันยะปิดให้มั่น
อันนี้เป็น คาถาที่คงกระพันชาตรีนะครับ
ยะบังอาวุธยุยะนะมะอาอุยันตีห้าอิสวาสุจงมาปจุติจงมาบังเกิดเป็นคงกระพันชาตรีแขวคาดปลอดภัยด้วยเถิดจงเป็นมหาเสน่ห์และมหาอำนาจนะหิจังงังนะบังตังนะบังจิตตังโมหิจังงังโมบังตังโมบังจิตตังพุทธิจังงังพุทธบังตังพุทธบังจิตตังทาหิจังงังทาบังตังทาบังจิตตังยะหิจังงังยะบังตังยะบังติตังยะมะอุมุยุยยะนะมะพะทะจะภะกาสานะโมพุทธายะอิสวาสุยะวนยะเวียนยะสถิตยะเสถียรยะเวียนมหานามาออุนะโมพุทธายะพุทธพุทธาอุปทาอุปชายตินะมะออุนะโมพุทธายะจงมาเป็นตียะตียะยันอัคระยันตังสันตังวิกึงคะเรจตุกวนจามหายันตังโทมภักมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเรทุติยัมปิจตุโกจามหายันตังพมภักมเหสุรังยันตังสันตังวิกึงคะเรสาธุโอมพุทธังพุทธติตัวข้าพระเจ้าเป็นดังทองคำนักสิบอย่างมารองรับดวงจิตมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสัพเพชนาภาหุชนาสัพเพติสาภาหุติสาสัพเพอิติภาหุติสารนังเจตังภวันตุเมภวันตุเตอิติมะอาอุรังพุทโธนะโมพุทธายะสาธุพุทธปัตตมังเสียนพระพุทโธรักให้ทั้งสิบสองภาษาพุทธเมตตาเมโทโทเมตตาเมพุทธพุทธหอมหอมหอมต่อมนุษย์หญิงชายทั้งหลายพระธรรมังหอมหอมหอมทั้งโลกโลการาตีพระสังฆังหอมทั้งสามโลกหอมทั้งฟันในปากหอมทั้งปากลูกศิษย์หลวงปู่จะเจราจาจิตอ่อนป้อนใจพุทธังให้บังเกิดเงินธรรมังบังเกิดทองสังฆังบังเกิดเข้าของเงินทองลดลาบ้านช่องจงมาพันประเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าขอประสิทธิมนตามหาเสน่ห์แก่เหรียญเสมาร้อยสิบเอ็ดปีณยันตีห้าอิสวาตุนามะพทะจะภะกสานามะอาอุนะโมพุทธายะจงเกิดมหาเสน่ห์และมนตาด้วยเถิดสิทธิพุทธังกิจจังมามะเงินทองไหลมานาชาลิติสิทธิธรรมังกิจจังมามะเงินทองไหลมานาชาลิติสิทธิสังฆังกิจจังมามะเงินทองไหลมานาชาลิติพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาเสนาอุเมตตาจะมหาเสน่หานามาอาอุเสน่หาเมตตาจิตตังนามาอาอุนะโมพุทธายะพุทธังเสน่ห์ธรรมังเสน่ห์สังฆังเสน่ห์ให้เกิดเสน่ห์ในยันตีนะห้าอิสวาสุด้วยเถิดนามาพะทะจัพพะกาสานามาอาอุนะเสน่ห์ทั้งผ้าห่มเสน่ห์ทั้งผ้านุ่งเสน่ห์ทั้งน้ำมันจะใส่ผมเสน่ห์ทั้งขนคิ้วและขนตาเสน่ห์ทั้งฟันในปากลูกศิษย์หลวงปู่จะเจราจาจิตอ่อนป้อนใจ
อิสวาสุนะครับ มาครบฮะ
นะเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสัพพะเทิบเทิบมหาเทิบเทิบสาธุนะมามีมานะชาลิตินะมามีมานะชาลิตินะมามีมานะชาลิติอิติมานิอิติมานิอิติมานิพุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จพุทธังสมปรารถนาธัมมังสมปรารถนาสังฆังสมปรารถนาสาธุจงมาบังเกิดเป็นพุทธมวลโลกเนาะด้วยนะโมพุทธายะยันตีห้าอีสวาสุด้วยเถิดพุทธังให้บังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดคุณพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดแล้วด้วยอรหังสุขโตนะโมพุทธายะทังสเนธัมมังสเนสังฆังสเนพุทธังเมตตาธัมมังเมตตาสังฆังเมตตาพุทธังเอ็นดูธัมมังเอ็นดูสังฆังเอ็นดูพุทธังให้บังเกิดเงินธัมมังบังเกิดทองสังฆังบังเกิดข้าวของเงินทองลดลาบ้านช่องพุทธังให้สำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จ พุทธังสมปรารถนาธัมมังสมปรารถนาสังฆังสมปรารถนาจงมาประสิทธิในเหรียญเสมาร้อยสิบเอ็ดปีด้วยเถิดขอพระแก้วมรกตจงมาประสิทธิปรากฏดังพระแก้วทั้งสามฤดูด้วยเถิดสาธุสาธุชัยยะชัยยะจงมาประสิทธิชัยยะชัยยะจงมาประสิทธิชัยยะชัยยะจงมาประสิทธิ สาธุ
ครับนะหลวงปู่บุตรดานะครับจุดเทียนชัยนะครับนะโดยมีนะหลวง หลวงพี่น้อยแล้วก็กบบ่อวินนะครับนะก็ ร่วมในการนะจุด เทียนนะครับ หลวงปู่บุตรดานะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังปัจจุบันอายุร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ นะเทียนชัยได้จุดแล้วนะครับนะ จุดเทียนวิปัสสีซ้ายขวานะครับ ขอบคุณที่ติดตามและช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังมาพร้อมแล้วนะครับนะหลวงปู่บุญมานะสายเหนียวปาจีนนะครับ นะหลวงพ่อเฉลิมวัดพวงนิมิตร นะหลวงพ่อเฉลิมนะครับคำหมากศักดิ์สิทธิ์มากนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะ นะหลวงพ่อเฮงนะ วัดคลองประโดนะครับองค์นี้เนี่ยนะเรื่อง เลขผ่าหน้าทีเขาบอกว่านะแม่นนะครับแล้วก็ นะ พระอาจารย์เต๋า วันนี้เกจิอาจารย์นะครับนะ ทั้งหมดนะฮะหกรูปด้วยกันนะครับนะหกรูปด้วยกัน นะหลวงปู่บุตรดานะนั่งอยู่ตรงกลางนะครับนั่งอยู่ตรงกลางนะฮะก็มีหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโลนะครับเสกเหรียญเสมาร้อยสิบเอ็ดปีนะครับจัดสร้างโดยทีมงานของกบบ่อวินนะครับนะเกจิ เกจิที่นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโล หลวงพ่อนะหลวงปู่เฉลิมวัดพงนิมิตร หลวงปู่บุญมานะหลวงปู่เฮงพระอาจารย์ขวัญเมืองแล้วก็พระอาจารย์เต๋านะฮะ พระอาจารย์ขวัญเมืองนี่เป็นสายของหลวงปู่หมุนนะ ครับนะหลวงปู่บุญมานะฮะสายเหนียว ปาจีนนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ
คุณเขมจิลาสาธุค่ะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
นะคุณแก้นฮะ
อิมินา สักกาเรนะ
คุณเจมส์รุ่นนี้ผมจองไว้หลายรายการสวยมากครับผู้สร้างคุณภาพ
สังฆังอภิปูชยามิ
นะแต่ยอมรับฮะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ว่าเหรียญสวยนะฮะเหรียญสวยมากนะครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
นะเหรียญสวยจริงๆครับยอมรับฮะ
มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
หลวงปู่บุญมานะครับสายเหนียวนะฮะ
สุปฏิปันโน
ปาจีนนะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หลวงพ่อเฉลิม นะหรือหลวงปู่เฉลิม
สังฆังนามามิ
คำหมากศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
สา
ท่านดังเรื่องคำหมากฮะ
ธุยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ
ท่านจะเคี้ยวหมากตลอดแล้วก็
ติสรเนนะสห
ลูกศิษย์ก็จะมาขอท่านอยู่เรื่อยนะฮะ
ปัญจ ศีลานิยาจามะ
คำหมากเนี่ย
ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
คุณสุรศักดิ์สวัสดีครับ
มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับนะพระอาจารย์ขวัญเมืองฮะพระอาจารย์ขวัญเมืองนี่เป็นสายของหลวงปู่หมุนนะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนี่โอ้โหดังมากเลยนะครับนะพระอาจารย์ขวัญเมืองนี่ก็
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะเป็นศิษย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คู่กับพระอาจารย์จ่อยนะฮะก็ดังมาพร้อมกันนะฮะกับพระอาจารย์จ่อยนะครับก็เป็นสายของหลวงปู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะหลวงปู่หมุน นะปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่วัดป่าหนองลม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สาธุพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะอาจารย์เต๋านะฮะอาจารย์เต๋า
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะสำนักสงฆ์วังไหม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
บัวศิลานะครับพระอาจารย์เต๋านะฮะ อันนี้เก่งเรื่องของอักขระยันต์นะคาถา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะก็
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
วันนี้นะครับนะเหรียญเสมาร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนและฉลองอายุ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
จะเรียกว่ารุ่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นเสมานะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เป็นเหรียญหนึ่งที่ออกแบบ นะงดงามพอสมควรทีเดียวนะครับนะมีหลายคนเห็นเหรียญจริงแล้วชมไม่ขาดปากนะครับสำหรับรุ่นนี้
ตติยัมปิสังฆัง
อ่ะมาที่มาที่หลวงปู่บุญมาก่อนนะครับนี่ฮะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวแห่งปาจีนนะฮะ นะท่านจะเห็นนะฮะหลวงปู่บุญมานะฮะอ่ะเข้าไปใกล้นิดนึงฮะ นี่คือหลวงปู่บุญมานะสายเหนียวแห่งปาจีนนะครับ อ่านะครับ นะฮะมาที่ นะหลวงปู่เฉลิมฮะ นะหลวงปู่เฉลิมองค์นี้ฮะ อ่าเห็นแล้วฮะหลวงปู่เฉลิมนะครับนี่องค์นี้นะท่านบริกรรมคาถาตลอดเห็นไหมฮะ นะดูปากท่านนะปั๊บนะท่านบริกรรมคาถาตลอดนะ นะมา มาองค์นี้ครับนะหลวง หลวงปู่เฮง ของลำปะโดนะฮะองค์นี้ฮะ
พุทธิพุทธิตา ตัสสะ โอ ปัทมัง นเต
แล้วก็
อินทรา
นะฮะเดี๋ยวผมจะซูมไปทีละองค์นะฮะ อันนี้
อินันติยัง
นะ นะอันนี้พระพระอาจารย์ขวัญนะฮะ
ยะถา ภ
หรือพระอาจารย์ขวัญเมืองฮะ
วันตา ปฏิปฏิยมัน
สายหลวงปู่หมุนนะฮะพระอาจารย์ขวัญเมือง
ตา
สายหลวงปู่หมุนนะช่วงหลวงปู่หมุน
นะโมสมาธิยันตเตโสวิสุทธังญาณสัม
ดังๆในองค์นี้ดังมากเลยนะฮะ ดังพอๆกับนะพระอาจารย์จ่อยฮะ
ปนัง
นะมาที่องค์นี้นะพระอาจารย์เต๋า
เท ปิตังมหา เทนะ
วังใหม่บัวศิลาพระอาจารย์เต๋าเป็นเจ้าพิธีนะครับก็บวงสรวงด้วยแล้วก็ทำพิธี
สัมมาสัมโพธิ ปัจจั ง นา เมนะวิสุตังสุตัง
นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วย องค์นี้นะถือว่า
สังจักรวัตนัง
แรงฮะเขาเรียกว่าแรงปลาย
เวย ตังมหาเทนะ
นะ
สันติตังตัง
ต้นดีปลายแรงฮะ
มาเต เอวัมเมสุตัง
นะเดี๋ยวมาดูนะหลวงปู่บุตรดาฮะ หลายท่านบอกว่า ผมไม่รู้จักหลวงปู่บุตรดานะว่ากันไม่ได้นะครับเพราะว่า มีนะนักสะสมที่เข้ามาใหม่หรือแฟนรายการที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้จักไอ้นี่ต้องต้องยอมรับอะฮะแต่ถ้า คนทั่วไปส่วนใหญ่จะรู้จักอยู่แล้วนะครับหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโลฮะองค์นี้ฮะ ร้อยสิบเอ็ดปี นะล่าสุดนะครับ สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร มา มากราบ นมัสการท่านนะครับมาที่นี่เลยนะแล้วก็นะหลวงพ่อช้างวัดฉุกเชอก็มากราบท่านแล้วนะฮะพระมหาสุรศักดิ์ นะวัดประดู่ก็มากราบท่านแล้วฮะองค์นี้ฮะหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลอายุร้อยสิบเอ็ดปีฮะ ถือว่าเป็นพระเกจิอาวุโสฮะ นะ สมเด็จธงชัยบอกว่า ให้ทางวัดเนี่ย ดูแล นะดูแลท่านดีๆนะครับโดยเฉพาะ นะหนทางทางเดินต่างๆภายในวัดต้องมีที่ลาดนะฮะเพราะว่าท่านมีนะท่านมีรถเข็นนะฮะพออายุมากแล้วนะฮะส่วนใหญ่จะไม่ให้ท่านเดินแล้วนะครับให้ท่านนั่งรถนะฮะ ทีนี้ว่าการนั่งรถเนี่ย ก็ต้องมีหน้าที่ลาดนะครับแล้วก็สมเด็จธงชัยก็บอกว่า นะหน้าโบสถ์เนี่ยมีที่ลาดอยู่แล้วแต่ว่า ทางเข้าโบสถ์ยังไม่มีที่ลาด นะทาง ทาง พระอาจารย์น้อยนะพระเลขาได้ดำริในการทำนะทำโครงเหล็กนะฮะเป็นที่ลาดนะฮะเพื่อจะมาวางแล้วสามารถจะ เป็นทางลาดสำหรับขึ้นโบสถ์ได้ นะนี่คือ ทำตามดำริของ สมเด็จธงชัยฮะ คือผมจะบอกอย่างนี้นะว่าวัตถุมงคลทุกรุ่นเนี่ยหลังเสกเขาปรับราคาใหม่ฮะ นะหลังเสกเนี่ยเขาปรับราคาใหม่นะครับส่วนใหญ่นะฮะแล้วยิ่งของน้อยเนี่ยอย่างวันนี้ของน้อยท่านเห็นไหม ท่านดูกองเลยกองวัตถุมงคลเห็นป่ะ เนี่ยมีเท่านี้ฮะแสดงว่าของก็สร้างไม่เยอะฮะแล้วด้านบนท่านเห็นไหม นะพระขนาดบูชาฮะ นะพระสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยนะเอามาเป็นประธานเนี่ยนะฮะ วางด้วยทำอะไรจะสำเร็จนี่ฮะ นะแล้ววัตถุมงคลอยู่กองแค่นี้เองไม่เยอะฮะ หลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลฮะ นะพักหลังนี่นะฮะหน้าตาท่านดูผ่องใสขึ้นนะครับ ถึงท่านจะอายุร้อยสิบเอ็ดปีแล้วนะครับถือว่าเป็นพระอาวุโสฮะ ท่านเป็นสหธรรมิกนะเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ทวน นะหลวงปู่ทวนที่ละสังขารไปแล้วนะเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่โสรส หลวงปู่โสรสก็ละละสังขารไปแล้วครับนะหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองปัจจุบันดังมาก นะมีคนไปที่วัดโคกอู่ทองเยอะมากฮะ คือหลวงปู่บุตรดาเนี่ย ท่านได้นะท่านได้หน้าตานะครับว่าเวลาทำเหรียญออกมาเนี่ย นะทำออกมาแล้วจะดูดูสวยนะตัวเหรียญก็จะดูสวยนะครับ นะแล้วท่านก็เป็นพระอาวุโสอายุมากนะฮะ นะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีทั้งข้าราชการทหารตำรวจ นะมีนะดารานักร้อง ครูสลาคุณาวุฒิก็ศรัทธานะ เคยมาหาหลวงปู่บุตรดานะครับยิ่งยิ่งยงยอดบัวงามนี่ศรัทธามาก นะฮะยิ่งยงนะครับยิ่งยงนี่ร้องเพลงนะถวายเสียงด้วยนะสำหรับเพลงของหลวงปู่บุตรดานะฮะยิ่งยงยอดบัวงามนะฮะ แล้วก็ผู้ผู้ว่าสระแก้วนะมากราบบ่อยนะครับ นะชื่อเสียงของท่านไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรฮะ ตอนนี้สดใสมากสำหรับวัตถุมงคลของท่านน่าเก็บแล้วคนศรัทธาเยอะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิโยเอติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
น่าสนใจฮะนะมุมนี้เมื่อกี้มุมด้านข้าง นี่ฮะหลวงพ่อเฉลิม นี่นะท่านบริกรรมคาถาตลอดฮะวรมงคลครับร้อยสิบเอ็ดปีฮะ นี่ฮะ หลวงพ่อเฉลิมวัดพวงนิมิตนะฮะ นะเนี่ย นะชั่วโมงหนึ่งก็ก็ก็อย่างนี้ฮะ ท่านจะบริกรรมคาถาตลอดเลยฮะ เนี่ยนะบริกรรมไปด้วยแล้วก็น้ำหมากเนี่ยนะฮะ มาก็จะอยู่ในการบริกรรมไปด้วยนะฮะ ไม่แปลกใจนะครับทำไมลูกศิษย์ถึงพอเสร็จพิธีเนี่ยไปขอชานหมากท่านนะฮะ น่าลูกศิษย์ท่านเยอะฮะ ลูกศิษย์หลวงพ่อเฉลิมนี่เยอะนะฮะ นะนี่ฮะเห็นไหมฮะท่านบริกรรมตลอดอะดูฮะ นะดูที่มือท่านนะดูที่มือท่านนะ นะดูที่มือท่านและนะท่านบริกรรมฮะ นะหลวงหลวงพ่อเฉลิมฮะวัดพวงนิมิตฮะ ไม่แต่วันนี้นะฮะวันนี้หลวงปู่บุญมาน นะหลวงปู่บุญมานนิ่งมากฮะวันนี้ฮะ นะวันนี้มาดีฮะนะนิ่งเลยนะฮะ โอ้โหฮะ วันนี้ฮะ นะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวแห่งป่าจีนนะครับ นี่ฮะ นะปู่บุญมา ปู่บุญมาสายเหนียวฮะอ้าวดูหน่อยฮะ นะเป็นแบบประธานพรฮะ นะหลวงปู่บุญมาฮะ ปู่บุญมาสายเหนียวครับอ่ะสรุป สรุป โอ้ท่านทายถูกฮะ เออหลวงปู่บุญมาจะดับเทียนชัยครับนะแม่ตอนแรกผมทายเนี่ยทายผิดนะทายเป็นหลวงพ่อเฉลิมมานะสรุปแล้วเป็นหลวงปู่บุญมานะครับจะดับเทียนชัยฮะ นะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวนะครับนะเดี๋ยวตอนนี้ท่าน ท่านทำน้ำมนต์ก่อนนะครับ นะท่านทำน้ำมนต์ก่อนนะนะดับเทียนน้ำมนต์ก่อนนะฮะ ท่านเป็นกสิณไฟนะครับนะฮะดับแล้วฮะดับเทียนนะฮะหลวงปู่บุญมาฮะ ปู่บุญมานะครับดับเทียนฮะ ครับ ครับเดี๋ยวดูฮะว่า นะหลวงปู่บุญมาดับเทียนชัยหรือเปล่านะครับนะหรือจะเป็นองค์อื่นนะแต่ถ้าถ้าไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นหลวงปู่บุญมาฮะ นะแต่ตอนแรกเนี่ยผมทายว่าจะน่าจะเป็น นะน่าจะเป็นหลวงพ่อเฉลิม อ๋อสรุปแล้วเป็นหลวงปู่บุญมาฮะปู่บุญมา นะจะดับเทียนชัยฮะ ตอนนี้ก็โปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับนะ ปะพรมน้ำมนต์แล้วโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับนะหลวงปู่บุตรดาฮะ ปู่บุตรดานะก็ ท่านก็โปรยฮะแต่ว่า <laughs> นะท่านอายุมากแล้วนะครับนะแล้วก็นะกองวัตถุมงคลนะตั้งห่างไปนิดนะฮะก็เลยทำให้ท่านโปรยไม่ถึงนะฮะ นะนี่ฮะนะหลวงปู่บุญมาฮะนะกำลังนะท่านท่านวันนี้ท่านคึกคักนะครับนะลูกศิษย์ลูกหามาเยอะฮะนี่ท่าน นะ ท่าท่ามวยฮะท่ามวย นะครับหลวงปู่บุญมานะครับสายเหนียวแห่งปาจีนนะครับวันนี้ท่านจะดับเทียนชัยฮะ นะท่านจะดับเทียนชัยนะฮะ วันนี้ท่านแข็งแรงฮะท่านแข็งแรงมาแบบสมบูรณ์นะวันนี้มาสมบูรณ์นะอ่า สมบูรณ์นะ เขาเรียกว่าพร้อมขึ้นเวที <laughs> เนี่ย ครับ ครับ เนาะ นะหลวงปู่ว่า เรือภาพอย่างนี้หาดู ยากหน่อยนะครับนะวันนี้เราถ่ายทอดสดให้ท่านดูนะฮะให้ดูใกล้ๆนะครับ นะหลวงปู่ นะ นะ ท่านทักกับลูกศิษย์ลูกหานะครับนะดับเทียนชัยฮะ นะหลวงปู่บุญมานะครับจะดับเทียนชัยฮะ
หลวงปู่บุญมาจะดับเทียนชัยนะครับ
โอ้ยจะทะลุสามร้อยไหมฮะทะลุไหม ให้ทะลุหน่อยสิ
นะหลวงปู่บุญมาดับเทียนชัยฮะแล้วก็ดับเทียนวิปัสสีซ้ายขวานะครับ